คลิปนี้ถ่ายทำสิ้นเดือนตุลาคมนะคะ เป็นเสาร์อาทิตย์ก่อนที่เราจะไปทำงานยาวเลยค่ะทุกคน เมื่อวานเราไปเก็บเห็ดมา สามชั่วโมง ได้มาสามตะกร้า ก็ประมาณ สิบห้า กิโลนะคะ ได้เห็ดมันปูมานิดหน่อย ส่วนวันนี้เราจะไปอีกหนึ่งวันจ้า กับบรรยากาศในมือถือจะสว่างมากเลยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศจริงคือวันนี้จะไม่มีแสงแดดเลยค่ะ นี่คือเมืองเล็กๆ ชนบทสวีเดน ในเขตแวมแลนด์ สวีเดน เรากำลังจะไปป่าทะเลสาบ จากที่เราไปเมื่อวานนะคะ ใครที่ดูคลิปต่อเนื่อง ไปเก็บกันต่อจ้า เดี๋ยวมันจะคาใจว่ายังมีเห็ดเยอะอยู่ไหมในป่านี้ มีเวลาสองชั่วโมง ไปกันค่ะ รอชมนะคะ คลิปวันนี้จะมีกี่คลิปยาวต่อเนื่อง แต่ว่าตะกร้าที่หนึ่งเต็มไปแล้ว สวยมากๆ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้เรามาต่อจากคลิปที่เราเดินป่าเมื่อวานนะคะ เรายังอยู่ในป่าตัดเหมือนเดิมค่ะทุกคน มันมีจุดที่เรายังไม่ได้เดินนะคะ เลยบอกคุณสามีฝนตกทุกคน เลยบอกคุณสามีว่าพาฉันมาต่อหน่อย ขอเวลาแค่สองชั่วโมงพอ เรามาลุ้นกันค่ะ ในจุดที่เรายังไม่ได้เดินเมื่อวานนะคะ อู้ย เดี๋ยวเด้อ ป่ะ ลื่นมาก เพราะว่าทั้งหนาวทั้งฝนทุกคน อุ้ยนี่ทุกคนดู นี่ แค่เข้ามาก็เจอเห็ดแล้ว ว้าว เห็นไหมคะ เราจะได้ไม่ค้างคาใจจุดเริ่มต้นของเราค่ะ อาจจะให้ทุกคนเห็นไกลๆหน่อยนะคะ วันนี้ทุกคน เพราะว่าเรารีบค่ะทุกคนจ๋า มันมืดเร็วมาก วันนี้โรงงานจะปิดเป็นวันสุดท้ายนะคะ เก็บขายเป็นวันสุดท้ายค่ะ หลังจากนี้เราจะเก็บโชว์แล้วนะ สามีไปละได้ยินเสียงรถ ตรงนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ เลยบอกเขาว่า ไปรอที่อื่นก็ได้ อีกสองชั่วโมงมารับด้วย เรามาลุ้นกันค่ะทุกคน สองชั่วโมงของเรา จะได้เห็ดมากหรือน้อยนะคะ ตอนเย็นมีบรรยากาศคลิปขายเห็ดในคลิปสุดท้ายของเสาร์อาทิตย์นี้นะคะทุกคน หลังจากนี้เราก็จะเก็บกิน เก็บสวยๆ เดินป่าออกกำลังกายกันค่ะ จุดเริ่มต้นของเราจ้าทุกคน หมานๆด้วยจ้า โอ้ทุกคน เห็ดมันปูท้ายฤดูแพงมาก ดูค่ะ เหลืองไปถึงข้างหน้าเลย โชคดีเลยค่ะทุกคน ดอกสวยมาก แข็งค่ะ <laughs> เมื่อคืนเป็นน้ำแข็ง ตอนเช้าฝนตกมานิดหน่อย เริ่มละลาย เรายังไม่ได้เก็บเห็ดหักน้ำแข็งเลยนะคะ สวยมากเลย เก็บเอาให้หมดทุกดอกของแพง ถ้ามันมีเยอะเดี๋ยวเราถอดตะกร้าเก็บหนึ่งตะกร้าเห็ดเหลืองหนึ่งตะกร้าเห็ดดำนะคะทุกคน ป่านี้เราเคยเก็บเห็ดเหลืองได้เยอะด้วยค่ะ ไปต่อกันค่ะ เห็ดมันเกิดที่เดิมนะ แต่ว่าพอมีรอยรถไถเข้ามาตัดป่าแบบนี้ เมื่อก่อนมันจะมีทางเดินในป่าที่เจ้าของป่าเขาเข้ามาทำความสะอาดแล้วก็เช็คป่าของเขาด้วยรถที่วิ่งในป่านะคะ แต่ตอนนี้คือไอ้ถนนเส้นนั้นน่ะ มันหายไป เพราะว่ามันมีทางใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็เลยมองไม่เห็นจำจุดเห็ดไม่ได้ค่ะ รอลุ้นกันค่ะทุกคน จุดใหญ่ๆ จุดแรกมาแล้ว สวยมากแม่ ว้าว ดอกกำลังสวยเลยค่ะทุกคน เป็นเห็ดขาไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ขาสั้น ขายาวแค่นี้ค่ะทุกคน ดอกนี้ใหญ่มาก ได้ยินเสียงหมา เขาเขาเอาหมามาล่าสัตว์หรือเปล่า บางคนเขาก็ยังล่าสัตว์อยู่นะคะ ครึ่งตะกร้าเล็กแล้วค่ะทุกคน เห็ดสวยมาก โอ้แม่ โอ้ เห็ดจ้า โอ้ยทุกคน ป๊าด นี่ วนเป็นวงกลมล้อมต้นไม้แล้วแต่ละจุดคือ สวยมากแม่ นี่ทุกคน นี่แหละที่เราตามหา งามมาก ดูค่ะ วนเป็นวงกลมล้อมรอบต้นไม้เลยจ้าแม่จ๋า อุ้ย ว้าว แล้วแบบไซส์เห็ดคือ สวยมากทุกคน อยากให้เห็นขาเห็ด อันนี้เป็นสายพันธุ์ขาไม่ยาวนะคะทุกคนจ๋า ขาสั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เก็บทีละจุดกัน งามมากถอดตะกร้าเลยจ้ะ เต็มตรงนี้แหละ สวยขนาดนี้แม่จ๋ากรีดตรงไหนก่อน อุ้ยเอาให้เห็นเต็มๆป๊าด เราถูกเห็ดล้อมไปหมดแล้วจ้า ตะกร้าแรกของเรานะคะทุกคนติดตามรับชมยาวๆค่ะ อุ้ยสวยมาก ขาสั้นนะคะ อย่า อย่ารู้สึกว่า เอ๊ะ เก็บแบบนี้ได้ขาสั้น มันเป็นเห็ดพันธุ์ขาสั้นค่ะทุกคน เขาอยู่ที่ว่าเขาเกิดตรงไหนนะคะ เนี่ย พอตรงไหนดินอ่อนหน่อย เขาจะขายาวค่ะ ตรงไหนดินแข็งเขาก็ขาสั้นค่ะทุกคน ที่สำคัญคือกลุ่มนี้สวยมาก ฝนเริ่มลงเม็ดนะคะ อากาศเย็นมากค่ะวันนี้ ห้า องศา อันนี้ก็ขายาวแน่นอนเพราะว่า มอสนุ่มค่ะ เวลาเรากรีดมีดลงไปเราก็กรีดลงไปถึงดินนะคะทุกคน เราก็จะได้เห็ดขายาวเต็มที่ของเขาค่ะทุกคน จะยาวกว่าที่เขามีก็ไม่ได้นะคะ สวยมาก
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น
อุ้ย ต้นเฟิร์น
ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
เสร็จแล้วค่ะทุกคนกลุ่มนี้ สวยมากแม่
เป็นมาดามบ้านนา
เห็ดดอกสวยมาก
สายน้ำเห็ดป่า
ไปลุ้นกันต่อค่ะ ตะกร้าที่หนึ่งเต็มไปแล้วนะคะ
นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน